ท่านผู้ชมครับวันนี้เวลาประมาณ สองทุ่มตรง ตามเวลาประเทศไทยห้ามพลาดเด็ดขาด ถ่ายทอดสดผ่านทาง เอ็ม ยู ที วี พาเด็กผีไปย้อนวันวาน ตำนานแมนยูไนเต็ดลงสนามพบกับตำนานเซลติก อันนี้เป็นรายชื่อนะครับของฝั่งปีศาจแดงที่น่าสนใจนะ อันโตนิโอวาเลนเซีย ปีกขวาเล็บขบ แล้วก็ช่วงไปปลายนี่ drop ลงมาเล่นแบ็ค วาเลนเซียนะครับ ครั้งหนึ่งเคยใส่เสื้อหมายเลขเจ็ด หลายๆคนน่าจะจำกันได้ ใส่อยู่ประมาณปีหนึ่งนะ กดดันเล่นไม่ออก <laughs> ก็เลยขอคืนแล้วก็เปลี่ยนกลับมาใส่เบอร์ ยี่สิบห้า เหมือนเดิม เมสันเมาส์สนใจคืนเบอร์เจ็ดไหม แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้าง แข็งแรงแล้วหรือยัง หายไวๆนะ กลับมาที่วาเลนเซียนะครับ คือจริงอยู่ว่าเรื่องของสไตล์ลักษณะวิธีการเล่นไม่ได้มีลูกพลิกแพลงเยอะอะไรขนาดนั้น เน้นใช้พละกำลังความเร็ววิ่งทางตรง ตบ cut back ตบกลับเข้ากลาง หรือไม่ก็ยิงเต็มข้อ หลักๆจะประมาณนี้วาเลนเซีย แต่ ได้ประสิทธิภาพนะครับ คือลักษณะสไตล์วิธีการเล่นโปรไฟล์เนี่ย เขาไม่ได้เป็นนักเตะที่ skill set สวยงาม หรือว่า โอ้โห หาตัวจับได้ยากขนาดนั้น แต่ด้วยความที่แกเล่นง่ายๆไง เล่นแบบ basic basic เลยอะ่ะ เลยทำให้เพื่อนอะสามารถคาดเดาจังหวะที่แกจะไป แกจะส่งได้ง่าย คือส่วนตัวผมชอบปีกลักษณะแบบนี้นะ แล้วก็ ช่วงปลายๆนี่แกก็ drop ต่ำลงมาเล่นแบ็คด้วยสำหรับอันโตนิโอวาเลนเซียก็คิดถึงมากนะครับ ปีกรถด่วน ปีกเล็บขบ รายชื่อกองกลางอย่างดาเรนเฟชเชอร์นี่ก็คิดถึงมากถึงแม้ว่าจะเห็นหน้าเห็นตากันเป็นอย่างดีอยู่แล้วในทีมชุดสตาร์ปัจจุบันนะครับ เป็นตัวอะไหล่ rotation หมุนเวียนที่ดีมากๆสำหรับเฟชเชอร์ ปี สองพันเก้า นี่ร่างทองเลยเฟชเชอร์ พอสโคนี่ก็อยู่แล้วนะครับ ทุกคนคงทราบกันดีอยู่แล้วว่าสโคเนี่ยระดับไหนนะหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดตลอดกาลของสโมสรนะครับ แล้วก็ยังคงเป็นกองกลางนะ ที่ผมชอบที่สุดตลอดกาลตั้งแต่ผมดูแมนยูมา แล้วก็ได้มีโอกาสเจอตัวจริงแล้วนะครับ ฝันเป็นจริงมากๆ ไมเคิลคาริก สโคคาริก <laughs> สโคคาริก โอ้โห holding midfield ที่ผมรักมากนะครับ คาริกนะ ทุกวันนี้เราก็ยังคงตามหาตัวแทนไมเคิลคาริก แล้วก็แน่นอนนะครับ กองหน้านอกจากพี่เบิร์บ เวลูนี่ก็ confirm นะครับว่าจะลงสนามในคืนนี้ เขาเป็นคนที่ทำให้ผมเชียร์แมนยู ผมเพิ่งครบรอบ การเชียร์ปีศาจแดงนะครับ ยี่สิบ ปีไป เมื่อประมาณต้นเดือนกันยายน เป็นบุคคลที่สำคัญมากๆนะครับของผมนะแล้วก็เป็นขวัญใจอันดับหนึ่งตลอดกาล กดแปดหรือว่ากดสิบมาให้กับรูนี่หน่อยครับแล้วเดี๋ยวคืนนี้เจอกันสวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับ คลิปสรุปข่าวประจำวันที่เจ็ดเดือนเก้าปีสองห้าหกเจ็ดขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งการกดติดตามเปิดคลิปด้วยการพูดถึงตำนานแมนยูไนเต็ดนะครับรายชื่อที่น่าสนใจในคืนนี้ เอามาเล่าเอามาเหลาเอามาพูดคุยกันเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มย้อนวันวานถึงอดีตที่มัน สวยงามนะฮะที่เรามีความสุขดูฟุตบอลเกมรุก ดูนักเตะเล่นกันด้วยหัวจิตหัวใจที่กล้าหาญดุดันและไม่ยอมแพ้ขอหวังว่าในอนาคตเราจะดูฟุตบอลกันอย่างมีความสุขนะครับ เร็วๆนี้นะ <laughs> เพราะนัดสองนัดที่ผ่านมานะฮะโดยเฉพาะนัดล่าสุดนี่เราปวดหัวกันมากแล้วเราก็ยังคงโดนล้อกันอยู่เพราะบอลแม่งไม่กลับมาเตะสักที เอ้ย แต่ไม่เป็นไรนะฮะก่อนอื่นเลยขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนนะครับเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่งการันตียอดขายอันดับหนึ่งของไทยหมดปัญหาขนลุงลังผมทิ้งช่องทางการสั่งไว้ที่ปักหมุดคอมเมนต์วิดีโอ YouTube ด้านล่างนะครับสำหรับเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่ง วันที่เก้ากันยายนนะครับจะมีโปรพิเศษนะโปร เก้าจุดเก้า นะครับเหลือ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบหก บาทวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด กันยาเหลือ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก บาทจะแถมฟรีในส่วนของใบมีดสำรองนะครับมูลค่า หกร้อยห้าสิบเก้า บาทไว้สำหรับเปลี่ยนใช้ในอนาคตแล้วก็มีสีใหม่นะให้เลือกสองสีอ๋อตามนี้เลยนะครับภาพด้านล่างนี้เลยนะชอบสีไหนก็สามารถไปจัดกันได้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่งสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของเราแล้วก็ขอบคุณนะครับรถยนต์คุณภาพซูซูกิออกรถสวิฟท์วันนี้รับทันที Suzuki Worry Free โปรแกรมดีโดนใจมอบความมั่นใจกับคุณฟรี Suzuki Maintenance Service ดูแลค่าบำรุงรักษาและค่าแรงถึงเจ็ดปีฟรี Suzuki Warranty รับประกันคุณภาพรถยนต์เจ็ดปีและฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงเจ็ดปีเจ็ดเจ็ดเจ็ดพร้อมข้อเสนอผ่อนนานสูงสุดเก้าสิบเก้าเดือนวันนี้ถึงสามสิบกันยายนปีสองห้าหกเจ็ดสัมผัสประสบการณ์ขับสนุกมั่นใจได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศหรือว่าไปดูเรื่องของรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช มากันที่คอนเทนต์สรุปข่าวในวันนี้นะครับเริ่มต้นกันด้วยอันนี้เป็นข่าวดีนะเลนี่โยโรไม่ต้องใช้ไม้ค้ำแล้วนะครับมีข้อมูลมาจาก Manchester Evening News สื่อท้องถิ่นอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดการฟื้นตัวของเลนี่โยโร สามารถเดินได้โดยที่ไม่ต้องใช้ไม้ค้ำแล้ว หลังจากเจ้าตัวนะครับทำการไปผ่าตัดอาการบาดเจ็บบริเวณกระดูกฝ่าเท้าแตกในช่วงเกมปรีซีซั่นที่พบกับอาร์เซนอลก็สำหรับเลนี่โยโรนะครับตั้งแต่ผ่านกระบวนการเติบโตจากเยาวชนขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ น้องไม่เคยมีประวัติอาการบาดเจ็บมาก่อนเลย มาอยู่กับแมนยูนะฮะลงสนามไปแป๊บๆเข้าโรงพยาบาล อะไรจะซวยขนาดนี้ อย่างไรก็ตามนะครับล่าสุดก็ไม่ต้องใช้ไม้ค้ำแล้วนี่ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะ เดินหน้าไปทิศทางที่มันถูกต้อง อาจจะต้องใช้เวลาอีกประมาณสักระยะหนึ่งก่อนที่จะกลับไปลงสนามฝึกซ้อมบนสนามหญ้าได้นะครับสำหรับเลนี่โยโรนะ ตุลาคมหรือไม่ก็ใกล้ๆพฤศจิกาน่าจะกลับมาเต็มสูบสำหรับเลนี่โยโร ท่านผู้ชมครับในส่วนของข่าวตลาดซื้อขายนักเตะนะครับคลิปนี้ มาอัปเดตกันสามข่าวเรื่องของอาเดรียงราบิโอนะครับซึ่งปัจจุบันลูกของคุณแม่ ก็ยังคงเป็นนักเตะฟรีเอเย่นนะฮะ ว่ากันว่า ตัวแทนเอเย่นนะครับของราบิโอก็คือทางฝั่งของคุณแม่ ต้องการข้อเสนอนะครับให้ลูกชายของตัวเองนะฮะ อ่าให้ นักเตะที่อยู่ในการดูแลของตัวเองอ่า <laughs> ใช้คำนี้ละกัน ได้รับค่าเหนื่อยข้อเสนออยู่ที่ตัวเลข สี่สิบ ล้านยูโรภายในอายุสัญญา สาม ปี หากว่าสโมสรใดก็ตามที่จ่ายได้ตามนี้ราบิโอก็ยินยอมพร้อมใจตกลงที่จะไปเล่นในทันที และเมื่อเรานะครับลองไปหั่นเรื่องของตัวเลขออกเป็นปีต่อปีนะ ก็จะอยู่ที่ราวๆ สิบสามจุดสาม ล้านยูโรต่อปีหรือประมาณ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน ยูโรต่อสัปดาห์และนี่เป็นค่าเหนื่อยนะครับของทางฝั่งราบิโอที่ก็ต้องการ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน ยูโรต่อสัปดาห์ ไม่รู้ว่าราบิโอต้องการตัวเลขเท่านี้หรือว่าทางฝั่งของตัวแทนเนี่ยจัดแจงให้ <laughs> แล้วมันจะมีเรื่องค่าคงค่าคอมมิชชั่นไหมครับเนี่ยค่าเงินกินเปล่าไหมหัวจะปวดกันเลยทีเดียว ทางฝั่งของอิตาลีนะครับ สื่อฟ้าเกาโชก็ยังคงประโคมข่าวเหมือนเดิมว่าอีกหนึ่งสาเหตุสำคัญที่ราบิโอยังไม่ตกลงปรงใจกับสโมสรไหนๆที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาเพราะตัวของราบิโอนั้น อยากที่จะได้รับโอกาสนะครับในการลงเล่นบนศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และจนถึงตอนนี้ ก็ยังไม่มีข้อเสนอนะครับที่ราบิโอถูกอกถูกใจ จนถึงขั้นไปดีลตกลงไปเล่นด้วยยังไม่มีนะเออเผลอๆอาจจะไม่มียื่นเข้ามาเลยก็ได้ ตัวนักเตะนะครับยังคงไร้ต้นสังกัดและตลาดซื้อขายนักเตะฟรีเอเย่นจะปิดตัวลงวันที่ สิบสาม กันยายนนี้ทีนี้ในส่วนของอดีตผอ.โรงพยาบาลนะครับอดีตนักบอลของแมนยูที่ก็เป็นนักเตะฟรีเอเย่นอยู่ปัจจุบันอย่างอองโตนี่มาซิยาวข้อมูลจากโรมาโน่เขาบอกว่าการเจรจาระหว่างตัวแทนเอเย่นกับฟลาเมงโกยังคงดำเนินการต่อไป มาซิยานั้นเป็นหนึ่งในตัวเลือกในการเสริมทัพเข้ามาแทนที่ของเปโด ที่กองหน้าปัจจุบันนะครับคนนี้ได้รับบาดเจ็บบริเวณ เอ ซี แอล นะทำให้จำเป็นต้องหา backup นักเตะเข้ามาร่วมทีมโดยเร่งด่วน มาซิยาเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเป็นนักเตะ free agent ก็กำลังพูดคุยเจรจากันอยู่ อาจจะได้ไปเล่นที่บราซิลก็ได้สำหรับมาซิยาว ในส่วนของกาเซมิโร่โรมาโน่นะครับ confirm ว่าน่าจะอยู่ที่แมนยูไนเต็ดต่อนะอย่างน้อยๆหนึ่งปี ถึงแม้จะมีข่าวกับกาลาตาสลาย แต่ตัวกาเซมิโร่ยืนยันว่าเขาอ่ะไม่มีแผนจะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ไม่ได้มีการเจรจานะครับ อย่างเป็นทางการอะไรเลยนะกับทางกาลาตาสลาย ในส่วนข้อมูลตรงนี้นะครับที่มันจะเชื่อมโยงต่อจากข่าวของกาเซมิโร่ก็เป็นความเห็นของรอยคีนะ ซึ่งก็เห็นด้วยสนับสนุนให้แมนยูไนเต็ดเนี่ยเก็บกาเซมิโร่เอาไว้ ทางฝั่งของรอยคีนะครับบอกว่าสิ่งที่ผมอยากจะบอกนะ คือเขาอาจจะเล่นได้ไม่ค่อยดีในบางนัด แต่ผมจะไม่ตัดสินใจปล่อยตัวกาเซมิโร่ออกจากทีมไปอย่างแน่นอน คุณกำลังพูดถึงคนที่อายุ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง แน่นอนว่าผมมาเคยผ่านช่วงที่ตัวเองอายุเท่านั้นมาแล้ว ทุกคนพูดเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยไม่เคยเล่นแย่ตอนอายุ สามสิบสอง ปี แต่บางครั้งเนี่ยผู้จัดการทีมก็ต้องปรับวิธีการปรับบทบาทให้เขาเล่นในตำแหน่งหรือพื้นที่หรือจ็อบที่มันเหมาะสมมากกว่านี้ โดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยสโมสรเสริมทัพมานูเอล อูกาเต้ที่เป็นนักเตะอายุน้อยเข้ามาร่วมทีมแล้ว คุณลองมองดูสายตาที่มุ่งมั่นของกาเซมิโร่สิ ยามที่ทีมเนี่ยได้ลูก set piece ลูกตั้งเตะ เขามุ่งมั่นมากๆที่จะช่วยทีมในการทำประตู คือผมไม่คาดหวังแล้วว่ากาเซมิโร่คืออนาคตของสโมสรไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้เป็นความเห็นของรอยคีนนะครับที่มีต่อในดีลกาเซมิโร่นะก็เห็นด้วยว่าไม่ควรปล่อยกาเซมิโร่ออกจากทีมไป แล้วก็จะสอดคล้องกับข้อมูลข่าวของโรมาโน่คือกาเซมิโร่ไม่ได้ต้องการย้ายออกด้วย ในส่วนของอามัดดิยาโร่นะครับโอเคเราจะมาคุยกันเรื่องของอามัด comeback กลับไปติดทีมชาติไอวอรี่โคสต์อีกครั้ง ลงสนามเป็นตัวจริงและถูกเปลี่ยนตัวออกนาทีที่เจ็ดสิบดีแล้วไม่ต้องใช้ครบเก้าสิบ เจ็ดสิบนาทีก็ถอดออกได้แล้ว ก็สำหรับทีมชาติไอวอรี่โคสต์เอาชนะแซมเบียไป สองศูนย์ นะครับในเกมแอฟริกาคัพออฟเนชั่นรอบคัดเลือกกลุ่ม J ผลงานส่วนตัวของอามัดดิยาโลมีทั้งจุดที่ทำได้ดีมากๆ และก็จุดที่ยังต้องปรับปรุงแก้ไข จุดที่ทำได้ดีมากๆนะครับคืออามัดดิยาโล มีสถิติในการจ่ายบอลที่ดีมาก ลักษณะสไตล์วิธีการเล่นจะเน้นเป็นปีกออกบอลจ่ายบอลสร้างสรรค์เกม แต่ยังมีจุดที่ไม่ค่อยดี ติดติดขัดขัด ในจังหวะการเลี้ยงดวลเอาชนะแบ็คฝั่งตรงข้ามหนึ่งต่อหนึ่ง กดดันกองหลังของฝั่งตรงข้ามเป็นภัยคุกคามในส่วนตรงเนี้ยยังทำได้ไม่ดี สถิติออกมาชัดเจนนะครับ สอดคล้องกับสิ่งที่พูดออกไป เข้าจ่ายบอลแม่นยำถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากความพยายามในการออกบอลนะ สามสิบสี่ ครั้งทำได้ สามสิบสาม ครั้ง และมีลูกจ่าย killer pass สำคัญสำคัญเนี่ย สี่ ครั้ง และเป็นคนเอาบอลนะ จ่ายเข้าไปให้เพื่อนในพื้นที่สุดท้ายถึง ห้า ครั้งที่ก็มากที่สุด อย่างไรก็ตามเจ้าตัวพลาดโอกาสทอง ในการทำประตูไปหนึ่งครั้ง และเลี้ยงบอลไม่ผ่านกองหลังคู่ต่อสู้เลยสักครั้งเดียวนะครับ ความพยายาม หก ครั้งเนี่ย ไม่ผ่านเลยทำได้ศูนย์ก็ต้องปรับปรุงแก้ไขกันต่อไป แต่ส่วนตัวผมค่อนข้างแฮปปี้นะ ที่ก็ คืออย่างน้อยๆเนี่ย มันมีสถิติการจ่ายบอลออกบอลมา แปลว่าโอเค เขาช่วยทีมในการสร้างเกม แล้วก็เล่นร่วมกับทีม และที่สำคัญคือ แม่งไม่เจ็บฮะ อันนี้ดีมากๆเลย สู้ต่อไปน้องชาย กลับมาผมมองว่าเขาควรจะเป็นตัวจริงนะครับ ตำแหน่งปีกขวา ส่วนแรดฟอร์ดกับกานาโชที่เป็นตำแหน่งหลักของตัวเองทางฝั่งปีกซ้ายอ่ะ ก็แย่งตำแหน่งกันไป แต่กานาโชจะได้เปรียบแรดฟอร์ดตรงที่สามารถสลับมา แย่งหรือมาชิง ดิวิชั่นตำแหน่งปีกขวาได้ แต่ชั่วโมงนี้ยังไงอามัดต้องลงเล่นตัวจริงปีกขวา แรดฟอร์ดต้องแย่งตำแหน่งปีกซ้ายกับกานาโช เฮ้ย อามัดระวังอันโตนี่นะเว้ย เออ อันโตนี่อ่ะ ช่วงนี้ไปพักผ่อนไปไปไปพักร้อนอยู่อันโตนี่ ในส่วนของมานูเอล อูกาเต้นะครับ เมื่อคืนนี้ลงสนามเป็นครั้งแรก อย่างเป็นทางการของฤดูกาลนี้ เจ้าตัวเล่นได้อย่างโดดเด่นในเกมที่ทีมชาติอุรุกวัยเสมอกับปารากวัยไป ศูนย์ศูนย์ ในโปรแกรมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ ลงสนามไปเกือบเกือบแปดสิบ นาทีนะ อยู่จนถึงช่วง เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด แล้วก็ถูกถอดออก ซึ่งก็ ถูกแฟนบอลต่างประเทศเนี่ยตั้งข้อสังเกตเหมือนกันนะครับ เพราะก่อนหน้านี้เอริกเทนฮากเคยให้สัมภาษณ์ว่า อูกาเต้ยังไม่ได้ลงเล่นเลยในฤดูกาลนี้ เขาต้องฟื้นฟูสภาพร่างกายไปก่อนนะต้องใช้เวลาประมาณสัปดาห์หรือว่าเป็นเดือนกว่าที่จะฟิตได้ แต่อูกาเต้เมื่อคืนเนี่ย ลงเล่นไปเกือบเกือบแปดสิบนาทีเลยนะ เออ หรือเขาอาจจะหมายถึงอีกมุมหนึ่งในแง่ของการฟิตแบบเต็มร้อย อ่าอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งอูกาเต้ก็ยังไม่ฟิตเต็มร้อยจริงๆนั่นแหละ แล้วก็เพิ่งลงสนามอย่างเป็นทางการนะครับ เป็นนัดแรกของฤดูกาลนี้ด้วย อันนี้เป็นสถิติ หลังจบเกมนะครับ วางบอลยาวสำเร็จ แปด ครั้ง เฮ้ยดีมากเลย ไอทีแรกเนี่ยผมไม่คาดหวังด้วยซ้ำว่าจะมีเรื่องของการวางบอลยาว เพราะตอนที่เราไปเช็คจากคุณสมบัติโปรไฟล์เขาดูจะเป็นสายจ่ายบอลสั้นๆ ให้เพื่อนเล่นต่อง่ายๆ เป็นแบบเฮียแปะเออ ส่วนไอ้เรื่องของการจ่ายบอลแนวลึก ภาคพื้นดินนะครับ breaking line หรือว่าบอลสวิตช์เปลี่ยนแกนบอลแบบวางยาวอะไรแบบนี้ผมไม่ได้คาดหวัง เพราะว่าไม่ใช่ คุณสมบัติเด่น เขาเป็นสายแบบแปะให้เพื่อนเล่นต่อสั้นๆมากกว่า ซึ่งเมื่อคืนเนี่ย มีความพยายามในการจะวางบอลยาวเนี่ย แล้วก็ทำได้สำเร็จถึง แปด ครั้งนะครับ เป็นนิมิตหมายอันดี เพราะสุดท้ายแล้วว่า ฟุตบอลของแมนยูนะครับ ปีกสองข้าง หรือแม้กระทั่งกองหน้าเนี่ยมันเร็ว ถ้าเรา transition เปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้ บอลแนวลึกลักษณะแบบเนี้ย วางไว้ให้ปีกหรือกองหน้าวิ่งเนี่ย ผมว่ามันได้เปรียบ แล้วมันก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่เราก็ถนัดกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว แต่ปัญหาคือ มึงยิงกันไม่เข้าเนี่ยแหละ อันนั้นก็เป็นปัญหาเรื่องความเฉียบคม อ่า แต่ว่ากองกลางเรามีแบบ วางบอลยาวอ่ะ เออ เยอะๆอ่ะ ดีมาก แต่ก็วางแม่นๆนะ แล้วก็อูกาเต้เมื่อคืนนี้มีจังหวะออกบอล แล้วโดนฉกไปเกือบความชิบหายนะฮะ มาสู่อุรุกวัย แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ไม่ได้เสียประตู มีออกบอลพลาดอยู่เหมือนกัน อูกาเต้ โอเค ในส่วนของสถิติ stat ต่อมานะครับ ส่งบอลสั้นสำเร็จ ห้าสิบสอง ครั้ง คิดเป็นความแม่นยำในการผ่านบอลคือ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ชนะการดวลภาคพื้นดินจากความพยายาม สิบสอง ครั้ง ทำได้ เก้า ครั้ง ชนะการดวลลูกกลางอากาศจากความพยายาม สี่ ครั้ง ทำได้ สาม ครั้ง สกัดบอล หนึ่ง ครั้ง เข้าเสียบสไลด์ หนึ่ง ครั้ง เคลียร์บอลได้ สี่ ครั้งเลยนะ แล้วก็สร้างโอกาสทองให้เพื่อนได้มากที่สุดนะครับ ที่จำนวน หนึ่ง ครั้ง เรตติ้งก็ดีเป็นอันดับ top ๆของทีม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแดนกลางเนี่ย เรตติ้งเขาดีมากนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่ง ได้ วาเวเด้เนี่ยมาช่วยในเรื่องของลักษณะพลังงานไดนาโม ช่วยกันรับช่วยกันบวก ช่วยกันสู้อะไรแบบเนี้ย ผมเลยรู้สึกว่า พอทีมมีระบบวิธีการที่สร้างสถานการณ์ให้อูกาเต้เนี่ยได้โชว์เรื่องของศิลปะในการเล่นเกมรับ เขาเป็นตัวคุมพื้นที่ตัวปัดกวาดอยู่แล้ว ถ้าเกิดมีเพื่อนมาเล่นรอบๆ เล่นใกล้ๆ ช่วยๆกันเนี่ย เขาจะโชว์ศักยภาพของตัวเองออกมาได้ ซึ่งเมื่อคืนเนี่ย ผมถือว่าทำได้ดีนะ อืม ผมถือว่าทำได้ดีนะครับ แล้วก็ได้รับเสียงชื่นชมพอสมควร เล่นใช้ได้เลย จะสามารถเข้ามาช่วยเหลือแมนยูไนเต็ด เข้ามาช่วยเซฟเก้าอี้ของเอริกเทนฮากได้มากน้อยแค่ไหน เด็กผีก็ตั้งความหวังกับนักเตะคนนี้ไว้สูงมากๆ ทางตัวของเฮียเทนเองนั่งดูอยู่ที่บ้าน อาจจะแอบยิ้ม กรุบกริบอยู่ก็เป็นได้นะ เออ แต่เฮียก็ต้องปรับวิธีการเล่นนะครับเฮีย หา balance หาความสมดุลในแดนกลาง ให้มันเล่นกันใกล้ๆ เล่นกันกระชับกระชับ เน้นรับรัดกุมก่อนไหม ไอ้บอลโหลดเร่ง direct เนี่ยพื้นที่ว่างเป็นทุ่งนาแบบนั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอูกาเต้จะช่วยจะเอาอยู่หรือไม่ มารอดูกันนะครับ แต่ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีที่อูกาเต้ฟอร์มดีเมื่อคืนนี้ และที่สำคัญเลยคือ อูกาเต้ไม่เจ็บครับทุกคน ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ฝากสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนนะครับ เครื่องเล็มขนน้องชาย ไข่กูมิ่ง แล้วก็รถยนต์คุณภาพซูซูกิ รวมถึงบริษัท เอ็ม เอส Theater ให้บริการแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งสุดคุ้ม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจบ